พวกเกมแบบนี้ต้องเจอดี ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดตอนนี้ ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ 8 ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ทางช่องเรารับประกันได้เลย เพจนี้เลยชื่อเพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม ROV มี ID ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นเพียง 50 บาท ID โหด rank สูง ตัวเยอะ skin แน่น มีให้เลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดแนะนำเพจนี้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
โจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOD USOPP นะครับผมวันนี้นะครับก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับผมนะวันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมกันนั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นรวบรวมสรุปกิจกรรมแล้วนะครับว่าจะแจกอะไรบ้างแจกตรงไหนบ้างแจกวันไหนกิจกรรมเป็นประมาณไหนนั่นเองนะครับผมนะก็เมื่อกี้นะครับผมนะผมก็น่าจะลงคลิปไปก่อนหน้านี้เนาะน่าจะประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงที่ผ่านมาเองนะทุกคนก็ยังไงนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนั่นเองนะครับผมก็ใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมเข้ามานะครับไม่ขออะไรมากเนาะก็ขอแค่คนละ1ติดตามคนละ1ไลค์นะครับผมนะจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมมากๆเลยนะครับ
วันนี้ผมขอแนะนำ Listman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์เติมคุ้มเติมไวปลอดภัย 100%และยังมีบริการเติมเกม ROV ในราคาถูกปลอดภัยแน่นอนเพียงใช้แค่ Open ID เท่านั้น และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 160,000 คน เพียงแค่แอดไลน์ Listman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ ใครที่อยากใช้บริการนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ
นะก็กิจกรรมตอนนี้นะครับเป็นอะไรที่แบบหวือหวามากๆนะทุกคนนะก็คือแบบคนกดไลค์กันถล่มทลายมีคนแบบไปคอมเมนต์กันเยอะมากๆนะครับทั้งในเพจ Garena ROV Thailand แล้วก็ในแบบพวกTikTok หรือว่าอีกอันนึงนะครับก็คือแบบ Twitter นี่นะครับก็คือแบบมีคนคอมเมนต์กันเยอะมากๆนะครับผมนะก็คือมันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดจริงๆแล้วกันนะครับผมนะก็อย่างที่รู้กันนะครับผมนะก็สำหรับเกม ROV นะครับคือ skin อย่างเงี้ยทุกคนมันเป็น skin ที่หายากแล้วก็ skin rare 1 skin เลยนั่นเองนะครับและที่สำคัญคือโอกาสเอากลับมาแจกอีกคือน้อยมากๆนะทุกคนนะสำหรับที่จะเอาแบบ skin ไทยกลับมาแจกแบบยกเซตอะทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงก่อนแล้วกันนะครับ skin ที่แจกแน่นอนนะครับตอนนี้นะครับนะก็ในตารางนี้น้องเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีรูปของ Raz มวยไทยมาด้วยนั่นเองนะครับสรุปของ Raz มวยไทยนะครับ GM ไม่แจกนะทุกคนนะก็คือแบบว่ามาแบบลดราคานะครับแต่ว่าเป็นการลดราคานะครับที่ถูกที่สุดเท่าที่ GM เคยลดมานั่นเองนะครับนะเพราะส่วนใหญ่แล้วราคาของร้านมวยไทยนะครับจะอยู่ที่ 2,000 คูปองใช่ไหมทุกคนลดส่วนใหญ่นะครับจะลด 50% ก็คือจะเหลือประมาณสัก 999 คือตีไปง่ายๆก็คือ 1,000 คูปองนั่นเองนะครับหรือว่าสำหรับใครนะครับที่แบบสุ่มกล่องได้นั้นคือผมจะไม่ขออนุญาตนับแล้วกันนะครับผมนะก็คือสุ่มกล่องมันก็อยู่ที่ดวงเนาะไม่ได้ได้ทุกคนนะครับผมก็คือตรงนั้นมันไม่เกี่ยวแล้วกันนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะลดถูกสุดก็คือ 999 คูปองนะครับแต่ว่าครั้งนี้นะครับผมนะการกลับมาของ Raz มวยไทยนะครับ GM นะครับผมนะเอากลับมาขายแบบลดราคาเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าขายในราคา 799 คูปองนั่นเองนะครับหรือตีไปก็คือ 800 คูปองนั่นเองนะครับก็คือถูกกว่าเดิมประมาณ 200 คูปองเลยนะทุกคนนะสำหรับร้านมวยไทยนะครับซึ่งโอกาสครั้งนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีร้านมวยไทยนะครับผมนะเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะทุกคนเพราะว่าเป็นการลดราคาที่ถูกมากๆแล้วนะครับน่าจะเป็นถูกที่สุดสำหรับเกม ROV ที่แบบมีเคยแบบเขาเรียกไงการจัดขึ้นมาแล้วนะทุกคนนะไม่น่ามีถูกกว่านี้ทุกคนหรือว่ามีถูกกว่านี้เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้นะครับก็สรุปรวมนะครับสำหรับ skin ของร้านมวยไทยนะครับ GM ไม่แจกนะทุกคนนะก็คือการกลับมาแบบซื้อในราคาลดราคานั่นเองนะครับก็จะเป็นร้านมวยไทยตามนี้เลยนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็น skin ที่ขลังแล้วก็ skin ที่แบบสำหรับใครที่แบบเล่น Raz หรือว่า main Raz ต้องมีต้องช่ำต้องเอา skin นี้แน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็น skin ที่ครบเครื่องความดุจริงๆนั่นเองนะครับผมโอเคแล้วก็ skin ที่แจกแน่นอนแจกแน่ๆนะครับผมนะก็จะเป็นตามรูปนี้เลยนั่นเองนะครับผมนะก็คือจะมีเวเลสยามนาคาอันนี้แจกแน่นอนนะครับแล้วก็ skin ของไฮยาเตะผีตาโขนนะครับอันนี้คือแจกแน่นอนนะครับแล้วก็ skin สุดท้ายก็คืออารัมไทยแลนด์นั่นเองนะครับอันนี้ก็แจกแน่นอนนั่นเองนะครับก็จะเป็น3 skin ที่เคยมีการแจกฟรีมานั่นแหละทุกคนที่มีเคยแบบมีการแจกฟรีมาก็คือจะเอากลับมาในครั้งนี้นั่นเองนะครับแล้วก็พ่วง skin ไอริประกาศตัวสุดท้ายไปด้วยนั่นเองนะครับสำหรับ skin ตรงนี้ทุกคนก็คือจะแจกเป็นเซตก็คือมีทั้งหมด4เซตนั่นเองนะครับที่เป็น skin ไทยทั้งหมดที่มีการแจกฟรีมาเนาะตรงนี้นะครับผมนะผมคิดว่าน่าจะแจกแค่ครั้งเดียวนั่นเองนะครับผมนะก็คือเป็นการแจกแบบว่าเราสามารถเลือก skin ได้เนาะสำหรับแบบก่อนที่จะไปทำกิจกรรมเนี่ยผมมองว่าน่าจะเลือก skin ได้นั่นเองนะครับก็คือใครนะครับ
ไปก่อนแล้วก็ไปทำกิจกรรมนะครับอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับหรือว่าใครที่อยากเลือกไฮยาเตะก็เลือกไฮยาเตะไปก่อนใครอยากเลือกเวเลสก็เลือกเวเลสไปก่อนหรือว่าใครอยากเลือกเป็นอารัมก็เลือกอารัมไปก่อนแล้วก็ไปทำกิจกรรมนะครับหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือทำกิจกรรมให้ครบก่อนนั่นเองนะครับผมแล้วก็ค่อยมาเลือกทีเดียวอะไรประมาณนี้นะครับแต่ผมมองว่าน่าจะเป็นอย่างแรกนะครับแล้วก็สุดท้าย
อาจจะบอก
กิจกรรมนี้นะครับว่าจะมาแบบไหนอะไรยังไง
ทุกคนก็น่าจะมีคนถามเยอะมากๆนะครับแล้วก็ไม่อยากให้มีคนแบบ
กิจกรรมแบบนี้เยอะมากนะครับก็คือกิจกรรมแลกโค้ดนั่นเองนะครับแต่ว่าผมก็ต้องขอบอกไว้เลยกันนะครับผมว่ามีโอกาสนะครับใช้คำว่ามีโอกาสในการนะครับผมที่จะเป็นการแลกโค้ดแชร์รูปภาพหาโค้ดอะไรประมาณนี้ทุกคนอยู่ที่ประมาณ 60-70% เลยนั่นเองนะครับผมนะก็คือจะเป็นกิจกรรม
แบบ 60-70% เลยนะครับผมนะ
เพราะแหล่งไออย่างที่ผมบอกนะครับ skin ของอารัมไทยแลนด์นะครับครั้งแรกที่เอามานะครับก็คือเป็นการแลกโค้ดหาโค้ดเพื่อหารูปภาพ2นะครับ skin ของไฮยาเตะก็เป็นการแลกโค้ดหาโค้ดเพื่อหารูปภาพ3นะครับก็เป็น skin ของเวเลสอันนี้เป็นการแบบเขาเรียกไงแลกโค้ดหาโค้ดแล้วก็เอามาลดราคาให้เหลือศูนย์เพื่อเอา skin นั่นเองนะครับผมนะอันนี้คือ skin ของเวเลสเนาะแล้วก็สุดท้ายนะครับผมนะที่จะมาแจกนั่นเองนะครับจะเป็น skin ของไอริ
ว่าน่าจะหนีไม่พ้นการแลกโค้ดหาโค้ดนะครับแต่ก็ต้องมาดูนะว่าจะเป็นการแลกโค้ดหารูปภาพ หรือว่าเป็นการแลกโค้ดลดราคา skin ให้เหลือศูนย์นั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับที่จะเป็นแบบนี้นะครับอยู่ที่ 60-70% เลยนั่นเองครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่ได้มาแบบแลกโค้ดหาโค้ดนะก็ถือว่าดีมากๆเลยนะทุกคน
แล้วก็ต่อมานะครับนะก็จะเป็นฮีโร่เนาะฮีโร่ตรงนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะทำภารกิจง่ายๆไม่ได้ยากอะไรมากนะทุกคนแล้วพอทำภารกิจครบเสร็จใช่ไหมทุกคนก็สามารถที่จะเลือกฮีโร่ได้เลยนั่นเองนะครับว่าอยากได้ฮีโร่ตัวไหนเนาะเพราะว่ากิจกรรมเกี่ยวกับฮีโร่อย่างไรอย่างเงี้ยมันสามารถที่จะแบบเลือกได้เลยนะครับว่าอยากได้ตัวไหนใครอยากได้เพนใครอยากได้วอลคาร์ดใครอยากได้เอลสุใครอยากได้เซเลเทียอะไรเนี้ยก็น่าจะสามารถเลือกรับได้เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับที่เป็นรูปดาบนาฬิกาตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะผมก็เริ่มการไปหาข้อมูลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมนะก็น่าจะเป็น skin ของฟลอเรนติโนนั่นเองนะครับผมนะดังรูปตรงนี้นั่นเองนะครับนี่เพื่อนเพื่อนจะสังเกตตรงแถวแถวหัวไหล่นะครับผมจะเป็นรูปนาฬิกาอยู่นะครับแล้วก็อาวุธ
ทุกคนก็มีเป็นไปได้นะครับที่จะเป็นดาบของฟลอเรนติโนอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมนะ skin ตรงนี้น่าจะเป็น skin ที่แจกฟรีเหมือนกันนั่นเองนะครับผมนะก็คืออาจจะเป็นการแจก skin ฟรีเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับผมนะก็คือสำหรับรวมกิจกรรมนี้นะครับก็น่าจะแจกทั้งหมด 2 skin นะครับ1ฮีโร่นั่นเองนะครับรวมๆแล้วนะครับก็น่าจะได้คนละ 3 ตัวนั่นเองนะครับผมนะสำหรับ skin ของฟลอเรนติโนตัวนี้นะครับผมนะก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่จะแจกฟรีเนาะเพราะว่ามันเป็น skin น่าจะเป็น skin ระดับ limited ธรรมดานะทุกคนระดับ limited สี
มานี้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยนะครับหรือว่ามีข้อมูลเพิ่มเติม
ผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็สุดท้ายนะครับผมนะเป็นรูปที่มีรูปแบบเป็นพวกเขาเรียกไงนะมี skin ของซัมเมอร์ตรงนั้นนะครับผมนะก็มีน้องคนนึงนะครับผมนะในช่องน้องคอมเมนต์มาว่าเอ้ยมันเป็นการแจกแบบเอฟเฟกต์นะครับซึ่งผมก็มาลองคิดดูก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับที่จะแจกเป็นพวกเอฟเฟกต์ warp เอฟเฟกต์วิ่งเอฟเฟกต์สังหาร
ทุกคนเองก็เป็นไปได้สูงมากๆเลยนั่นเองนะครับผมนะก็สำหรับตรงนี้นะครับผมนะผมก็น่าจะมา
สรุปกิจกรรมประมาณนี้นั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดสมมุติว่าข้อมูลที่ผมพูดนะครับไม่ผิดพลาดเนาะก็น่าจะได้คนละ2 skin นะครับ1ฮีโร่นะครับหรือว่ารวมทุกอย่างนะครับก็คือได้คนละ 3 ตัวด้วยกันนั่นเองนะครับนะสำหรับกิจกรรมในวันสงกรานต์ที่กำลังจะจัดขึ้นในวันที่ 28 ตอนนี้นั่นเองนะครับผมนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมนะก็เหมือนเดิมเนาะใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วนะครับผมนะก็ใครดูคลิปจนจบบ้างก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.